สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะมา แยกหน่อนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ชำหน่อชำไหลชำไข่ของต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ก็ แตกขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมา ย้ายนะคะ เพื่อ เขาจะได้ เจริญเติบโตที่ดีนะคะและช่วงนี้ร้อนมากโดยใบแห้งเยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาลื้อกันนะคะ เดี๋ยวเราลื้อกันนะคะโอ้โห ลากยาวปุ๊บเลย นี่โอ้โห รากตรึมตรึมเลย ดีจังดีจัง โห รากของใครต่อของใครเนี่ย เนี่ยแล้วดึงรากขาดอีก เนี่ย โหกำลังจะแตกหน่อขึ้นมาอีกเยอะเลยอ่ะ เนี่ย โห ต้องตัดแล้วเนาะ อย่างนี้ต้องตัดแล้วไปล้างเดี๋ยวช้ำมากกว่าตัดดีกว่า <coughs> นี่ ตัดท่อนออกมาเป็นแบบนี้เลย อ้าว ตัดออกจากท่อนตรงไหนเอ่ย เนี่ย โอ้ยตัดออกจากไข่เขาหรือเปล่าเนี่ย นี่ ได้สองหน่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้สองหน่อสวยๆเลย ตัดรากทิ้งซะบ้าง นี่ค่ะ อันนี้ต้นยังเล็กอยู่นะคะอันนี้ต้นใหญ่แล้วนะคะ สูงก็ประมาณฟุตกว่าๆนะคะ อันนี้เป็นไหลของเขา อ้าว อันนี้ไหลยังไม่ได้แตกตากับเขาเลย อันนี้ที่ขึ้น คือเป็นไข่ของเขาหรือเปล่า อันนี้กำลังสวยน่ารักเลย อันนี้เป็นไข่ ของเขานะคะเพิ่งจะ ขึ้นมาโอ้โหเราจะเห็นไหมเนี่ย ไปรื้อไข่ โอ๊ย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  นี่อันนี้ใหญ่ อันนี้เง่าใหญ่ อันนี้เง่ากำลังเยอะเลย โอ้โหนี่ รากเขาตรึมตรำหมดเลย เอารากออกก่อน เยอะจัด ยาวจัด นี่ค่ะ ตัดรากออกบ้าง เพราะอันนี้มันเป็น ดิน ใช้แกลบเผานะคะ นี่ค่ะก็จะได้5ต้นนะคะ5ต้น เดี๋ยว เอาดินเก่าผสมกับ ดินปุ๋ยคอกที่ผสมไว้ วันนี้ก็ ยังเหนื่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ2 วันผ่านไป ในสวนป่าก็ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ วันนี้ก็ เราต้องทำ กับอุ้ยหักเลยโอ้โห เราต้องทำกับข้าวเลี้ยง คนขับรถนะคะคนงานขับรถด้วย ข้าวหนึ่งมื้อข้าวกลางวันหนึ่งมื้อ น้ำเปล่า1 ขวด น้ำเครื่องดื่ม อีกหนึ่ง ขนมอีกหนึ่ง อันนี้ก็ เป็นวิถีชีวิตของคน ที่ ต้องจ้างเขามานะคะ อันนี้ใส่กระถางย่อยไว้ก่อนเอาไว้เดี๋ยว ค่อยใส่กระถางใหญ่ข้างหลัง รอบหลังนะคะเพราะต้นเขายังเล็กอยู่ไม่งั้นจะเปลืองพื้นที่นะคะ รากเขาสวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ รากไม่มีตำหนิเลยนะคะ รากยาวจัง ใส่ไปเลย เดี๋ยวไว้ ให้ถึงช่วงหน้าฝนเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางใหม่ใส่กระถางใหญ่ อันนี้ใส่กระถางเล็กไว้ก่อนเพราะว่าต้นเขายังไม่ใหญ่มากนะคะ นี่คือต้นถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ต้องใช้กระถางใหญ่8 นิ้ว เฮ้ยอ้าวใครบ่นคิดถึงเอ่ย ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยใครเอ่ยถึงฉัน ตอนนี้อาจจะเข้าไปหาใครไม่ครบทุกคนนะคะ ขอเวลานิดนึงนะคะ ช่วงนี้จะเป็นงานที่ วนไปวนมานะคะ เพราะว่า ต้องเข้าไปสั่ง รถเขาในสวนป่า ว่าให้ทำแบบไหนแบบไหนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไถอย่างเดียวนะคะ เป็นช่วงใช้คราดเอาต้นหญ้าใหญ่ออกนะคะ แล้วก็ เป็นตอต้นกระถินที่มีคนเข้ามาตัดนะคะ ก็ใช้ ใบดันนะคะ ขึ้นมาอีก แล้วก็ ยังจะมี ต้องใช้มาไถอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นใบดันกับ ใช้คราด แล้วก็เกิดปัญหานะคะ เห็นคนขับรถบอกว่า วันนี้ดวงไม่ดีเลย ไม่รู้ว่าตอหรือว่าเหล็กอะไร แทงล้อยางนะคะ ล้อหลังด้วย บอกดังปิ้วเดียวไปเลย นี่แหละชีวิตของคน วิถีชีวิตของคนในชนบทนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่ยังเป็นไข่อยู่นะคะ ยังเพิ่งจะแตกหน่อ ส่วนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ ต้นถุงเงินถุงทองที่ย้ายแยกออกจาก การเพาะชำให้เขาแตกหน่อนะคะ รอบนี้ได้5ต้นนะคะนี่ค่ะ ก็เรียกว่ามีฝีมือพอสมควรแล้วนะคะสำหรับการ ขยายพันธุ์ต้นถุงเงินถุงทองนะคะ เพราะว่า เพิ่งได้ต้นมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มขยายมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ